ลูกแม่จะเอาไส้กรอกของลูกออกมา แม่อยากลองใส่
ไม่ได้ครับแม่ มันของผมครับ ไม่ได้ ไม่ได้ นี่แน่ นี่ บอกไม่ได้ไง ปล่อย
ลูกแม่แค่อยากลองเล่น แม่จะเล่น
แม่ครับ ผมอยากเล่นฮอทดอก แม่อย่าแย่งผม
ทำไมลูก แม่แค่อยากลองเล่น โอ้ลูกอย่าเจ็บอย่าทำร้ายแม่
ผมแค่อยากเล่นกับแม่ ผมเล่นหยอก
มาแม่ก็เล่นด้วยมา เล่นกันต่อสู้
ๆตืดตืดตืด
โอ้ยพอได้แล้วลูกแม่เหนื่อย
โอ้แม่ไม่มีนมแล้ว
ก็ลูกโตแล้วเนี่ย
ผมคือพนักงานฮอทดอก ผมไปส่งฮอทดอกก่อนนะแม่
เดี๋ยวเล่นกับแม่ก่อนลูก
ได้เลย นี่ นี่เล่นเอ้าเดี๋ยวผมจะไปส่งฮอทดอกแล้ว
เดี๋ยวลูกอย่าพึ่ง
ผมขอไปส่งฮอทดอกก่อนนะ เอาฮอทดอกมาส่งครับ กว่าจะได้มาส่งฮอทดอก นี่ครับผมฮอทดอกครับ เอาวางไว้